มาดูดวงรายวันของวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะวันนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรในคนเกิดทั้ง 7 วัน มาติดตามรับชมกันครับนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok นะครับ ช่วยกดหัวใจ กดแชร์ และคอมเมนต์รับพลังงานดีๆ บวกๆ คนที่ชมเป็นครั้งแรกช่วยกดติดตามโปรไฟล์ของอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะอัพคลิปทุกวันนะครับ ส่วนคนที่อยากดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาท คนที่ชมทาง TikTok สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อ ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มนั้นเอาไว้ได้เลยนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ให้ท่านชี้ทางออกให้กับ วันเกิดของเรา อาจารย์จะจับไพ่วันละ1ใบนะครับขึ้นมานะครับ ได้ไพ่ Strength นี่คือไพ่ของวันอาทิตย์นะครับ กิจการของคุณในช่วงนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ใช้ความมีเสน่ห์ของคุณนะครับ ในการทำงานนี้ให้ประสบความสำเร็จไม่ว่างานใหญ่แค่ไหน คุณเป็นคนเก่งครับ การเงินครับในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ สุขภาพครับในวันนี้แข็งแรงนะครับ คนป่วยก็จะดีขึ้น คนโสดความรักของคุณนะครับ จะสมหวังนะครับ เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่รักใครรักจริง คนที่มีคู่ครับ ช่วงนี้ปัญหาในความรักของคุณหมดสิ้นไปแล้วนะครับ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอน คนวันอาทิตย์นะครับ เป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรียอมหักไม่ยอมงอได้ทุกเพราะบริวารนะครับทำคุณคนไม่ขึ้นธาตุไฟนะครับ เป็นราชาแห่งจักรวาล อัญมณีจึงเป็นโกเมนครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายสังฆทาน อันมีหลอดไฟ ไฟฉาย แว่นตานะครับ พระเครื่องหรือวัตถุมงคลของวันอาทิตย์นั้นต้องบูชาพระขุนแผนหรือพระปางมารวิชัยครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ นะครับ ได้ไพ่ The Death นะฮะ ช่วงนี้กิจการมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการปรับตัว เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองต้องทำใจเอาไว้บ้างนะครับ นะทุกการเปลี่ยนแปลงมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทำบุญเนาะ การเงินครับวันนี้อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยง เพราะจะมีแต่เสีย สุขภาพครับวันนี้นะคิดเยอะคิดมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ระวังเรื่องความคิด คนโสดความรักไม่สมหวังนะครับ วันนี้ทำใจให้ดีๆ คนที่มีคู่ฮะให้ระวังการมีปากเสียงและการทะเลาะเบาะแว้ง คนวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ อ่อนหวานอ่อนโยน บางครั้งดูอ่อนแอและอ่อนไหวพอสมควรนะครับ เป็นธาตุดินชุ่มน้ำราชินีแห่งจักรวาล อัญมณีจึงเป็นเพชรหรือไม่ก็ไข่มุกนะครับสำหรับวันนี้ทำบุญเสริมดวงด้วยการใส่บาตรนะครับ ถวายภัตตาหารน้ำฉันน้ำใช้ถวายสังฆทานไปปล่อยปลา พระเครื่องหรือวัตถุมงคลประจำวันจันทร์นะครับ ให้บูชาพระยอดขุนพลหรือพระยอดธงครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ The Judgment นะฮะช่วงนี้กิจการของคุณนั้นนะครับมักจะต้องเผชิญกับเรื่องหนักๆหรือเจอปัญหาเยอะๆที่เข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นต้องใจนิ่งๆเนาะ การเงินครับในวันนี้ให้หมั่นทำบุญครับเพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้พรในเรื่องของการเงินนะครับ เหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์อ่ะนะ สุขภาพครับในวันนี้ถือว่าดีนะฮะแข็งแรงขึ้นนะอย่าคิดเยอะก็พอเป็นใช้ได้ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณมักจะมีคู่แข่งเพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับ คนที่มีคู่นะให้ระวังหน่อยนะฮะเพราะคู่ของคุณนั้นรู้ทันคุณไปหมดเลยไม่จะทำอะไรก็เขาก็รู้หมดนะฮะ คนวันอังคารเป็นคนที่มุทะลุนะครับใจร้อนเจ้าอารมณ์ธาตุลมนะฮะเทพเจ้าแห่งสงครามอัญมณีจึงเป็นทับทิมสีชมพูนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการนะฮะไปบริจาคโลหิตนะครับทำบุญโรงพยาบาลสภากาชาดถวายสังฆทานอันมีมีดโกนหนวดนะครับ เข็มด้าย ผ้าพันแผลนะฮะยาแดงอะไรประมาณนี้ถวายข้าวสารอาหารแห้งด้วยก็จะดี พระเครื่องหรือวัตถุมงคลเสริมดวงนั้นให้บูชาพระเนื้อผงพุทธคุณนะครับพระสมเด็จนะฮะท่านที่เกิดในวัน พุธ รวมกลางวันกลางคืน ไปไพ่ The Temperance นะฮะกิจการของคุณในวันนี้นะยังไม่มั่นคงนะยังไม่แน่นอนบางครั้งทำอะไรก็อยากจะลาออกบ้างละอยากจะเปลี่ยนงานบ้างละนะครับ ต้องค่อยๆคิดค่อยๆดูนะการเงินครับช่วงนี้อาจจะมีเงินจากทางไกลนะครับหรืออาจจะได้เงินเข้ามาแบบฟลุกๆนะครับมีบ้างเนาะ สุขภาพครับในวันนี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะความเครียดนะครับความอ่อนไหวของเรา คนโสดครับวันนี้ ความรักของคุณยังไม่มั่นคงนะฮะต้องคอยรักษาดูแลกัน คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักมักจะต้องมีเรื่องที่ต้องคุยกันให้บ่อยๆนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์มันคลอนแคลนไม่ค่อยอยู่นิ่งสักเท่าไหร่คนพุธกลางวันนะครับเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันสร้างวิมานในอากาศนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งการพาณิชย์ ธาตุน้ำอัญมณีจึงเป็นมรกตนะครับพุธกลางคืนนะฮะเป็นคนใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย ฆ่าได้หยามไม่ได้แน่นะฮะชอบศาสตร์หรือสิ่งลี้ลับเป็นคนที่มี sixth sense อัญมณีจึงเป็นนิลนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้และอาหารที่เป็นเส้นๆนะครับถวายสังฆทานอันมีสมุดดินสอปากกาทำบุญการศึกษาพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของพุธกลางวันนั้นจะเป็นพระพุทธลีลา ถ้าเป็นพุธกลางคืนนั้นจะต้องเป็นเครื่องรางของขลังท่านที่เกิดในวัน พระฤหัสบดีนะครับได้ไพ่ Knight of Swords นะครับกิจการของคุณนั้นวันนี้ต้องบุกต้องสู้ต้องลุยอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะครับต้องทำแล้วนะฮะการที่ทุนทำให้สุดแล้วเนี่ยนะชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นการเงินนะครับเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะครับเพราะต้องใช้ความสามารถของตัวเอง สุขภาพนะฮะวันนี้แข็งแรงนะครับนะคนที่ป่วยก็จะดีขึ้น คนโสดครับในวันนี้ความรักของคุณ นะต้อง แสดงความจริงใจให้เขาเห็นนะคนที่มีคู่ครับวันนี้ นะคุณต้องคุยกันบ่อยๆนะกับแฟนของคุณเพราะบางครั้ง การสื่อสารอาจจะผิดพลาดได้เพราะคุณบ้างานเกินไปนะครับคนวันพฤหัสเป็นคนช่างคิดช่างวางแผนนะครับเป็นคนชอบสอนมีหลักวิชาการเยอะนะครับเพราะเป็นดาวครูธาตุดินนะครับอัญมณีจึงเป็นแก้วไพฑูรย์นะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ถวายสังฆทานนะครับน้ำฉันน้ำใช้ค่าน้ำค่าไฟ นะหนังสือธรรมะสื่อธรรมะนะครับซีดีธรรมะ พระเครื่องเลยวัตถุมงคลของวันพฤหัสให้บูชาพระปางเปิดโลกครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ได้ไพ่3ถ้วยนะครับในช่วงนี้กิจการของคุณนั้นถือว่าเป็นกิจการที่ดีนะครับนะอาจจะมีคู่แข่งบ้างแต่ก็ไปได้ดีนะครับ การเงินครับวันนี้จะใช้จะจ่ายอะไรต้องดูกันสักนิดหนึ่งนะครับระวังจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับสุขภาพครับวันนี้ถือว่าแข็งแรงนะครับวันนี้ทำอะไรก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะออกกำลังกายบ่อยๆคนโสดนะครับให้ระวังนะความรักของคุณเหมือนจะมีคู่แข่งนะครับแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับ คนที่มีคู่ในช่วงนี้ต้องบอกว่านะครับคุยกันบ่อยๆนิดนึงเนาะเพราะบางครั้งบางทีมักจะไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่คนวันศุกร์นะครับเป็นคนสนุกสนานและร่าเริงนะครับชอบศิลปะและความบันเทิงนะฮะ เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะและกามารมณ์นะ ธาตุน้ำอัญมณีจึงเป็นพลอยไพลินนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการจัดดอกไม้ถวายพระทำความสะอาดหิ้งพระ ไปวัดถวายสังฆทานปิดทองพระนะครับพระเครื่องหรือวัตถุมงคลประจำวันศุกร์ให้เป็นพระปิดตานะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ นะครับวันเสาร์ได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับ ช่วงนี้กิจการของคุณนั้นมีเรื่องจุกจุกจิกจิกทำให้รำคาญใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากมายที่ต้องเป็นห่วงนะครับ การเงินครับวันนี้ก็ได้เงินมาบ้างเนาะไม่เยอะแต่ก็ยังได้เรื่อยๆนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ถือว่าดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับโสดครับวันนี้ความรักของคุณมีปัญหางองแงงกันบ้างไม่เป็นไรนะครับ คนที่มีคู่นะครับระวังอารมณ์เด็กๆของคุณจะทำให้ความรักของคุณเริ่มมีปัญหานะครับ คนวันเสาร์เป็นคนที่วิตกจริตวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากเพราะเป็นธาตุไฟสุมขอนนะครับอัญมณีจึงเป็นพลอยสีม่วงนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปถวายสังฆทานยานะครับ ไปทำความสะอาดวัดไปบูชาพระภูมิเจ้าที่วัดที่มีพญานาคนะครับทอดกฐินทอดผ้าป่านะครับพระเครื่องหรือวัตถุมงคลประจำวันเสาร์ให้บูชาพระเนื้อว่านนะครับโอเค นะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับใครชมใครแชร์ใครคอมเมนต์ขอให้รวยขอให้รวยครับสวัสดีครับ